ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมเรานี้กลับกันมาเช่นเคยครับกับการรับของฟรีนะครับผมซึ่งของวันนี้ที่ผมพามารับกันนั่นคือ Emerald Spiked Halo นะครับผมหรือว่ามงกุฎสีเขียวนี้นั่นเองนะครับผมต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าของชิ้นนี้นะเพื่อนๆไม่ต้องทำอะไรเลยครับผมเพื่อนๆเพียงแค่เข้า map นะครับผมซึ่ง map ก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมเพื่อนๆก็คือ map Flex UGC Limited นั่นเองนะครับผมของชิ้นนี้นะครับเขาจะมาในเวลาตี 1ของคืนนี้นะครับเพื่อนๆโดยวิธีการได้รับนะครับให้เพื่อนๆกดทางด้านบนตรงนี้นะครับผมที่เขาจะเขียนว่า Item ID ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วใส่รหัสตรงนี้ไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้บนจอนะเนี่ยเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับผมกดบวกไปแค่นี้นะครับมันก็จะขึ้นมาช่องนี้แล้วเพื่อนๆพอมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วนะครับเวลาตี 1นะครับผมบอกย้ำนะเวลาตี 1มันจะมีของเด้งลงมานะผมเพื่อนๆต้องกดรับให้ทันนะผมใครเน็ตช้าเนี่ยผมบอกเลยว่าพลาดแน่นอนครับผมเพราะรอบที่แล้วเนี่ยที่เขามาแจกมงกุฎสีม่วงนะผมบอกเลยว่าขนาดผมเน็ตแรงผมยังไม่ได้ของเลยนะครับเพื่อนๆรอบที่แล้วผมไม่แน่ใจว่าแจก1,000หรือ 1,500นะผมแต่รอบนี้เขาแจก 1,000 นะแล้วใครที่อยากได้ของชิ้นนี้ยังไงคืนนี้ตี 1ก็อย่าลืมมารอกันนะครับยังไงก็ขอให้เพื่อนๆได้กันทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปทำอะไรต่อก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า